อันนี้ก็ของโรงเรียนไอ้ที่แกซื้อออกมาไว้ใช้ปั๊มน้ำปั๊มอะไรแล้วแกมาพอดีเนี่ยผมก็ยังสงสัยพวกมันอยู่นะ
เนี่ยก็แบบ
พ่อไม่เอาเจ้าคน เพราะมันเป็นผลอ๋อมันใช้รถ
ลงว่าสองรอบเลยนะครับ บ้านเรา
ระวังหัวด้วย เขาก็รถไปเที่ยวเขาขึ้นเที่ยว เที่ยว ตอนนี้ของอยู่บนรถอยู่ใน
นึกว่าเป็นบ้านเขามาหลายตังค์ มีกระทะเลย
หลายพัน
เออ
มากับ2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วอันนี้เองเพิ่งทำเรื่องนี้เลย เฉพาะวันนี้หรืออาทิตย์นี้ แล้วเอาไปขายให้ใครครับคุณ ร้านสองปีขายร้าน ในร้านนี้วะ ว่า
เอาเป็นบ้านเลขที่เดียวกันเลยดีกว่าแล้ว
เป็นยังไงล่ะบ้าน
จดรายละเอียด
ทุกก็เป็นอาจารย์นะพร เบียร์